สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ต่อวันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิ่มประจำวันที่ 10 มีนาคม 2565 นะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมค่ะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้โดเนททุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้า เอาละวันนี้ชุดของน้องเทมมานะคะแม่บ้านก็เลยเอาน้องเทมมาต้อนรับนะคะ โอ้น่ารักอะ่ะ <laughs> ไม่ปิดดาพอเธอจะมีตัวรองแล้วก็มีชุดเฟซทุกตัวไม่ได้ <laughs> เอ้ยแต่ว่าน่ารักจริง ดูจี มีผูกเปียสองข้างไม่ใช่ผูกเปียเลยผูกแกะ เอ้ยน่ารักอ่ะเดี๋ยวแม่บ้าน นี่นะคะอาวุธนะคะแล้วก็อาวุธแรกก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ถ้าปิดผ้าคลุมนะคะข้างหลังตรงนี้ก็จะหายไปโหสวยทั้งสองแบบเลย นี่เริ่มอวยแล้ว <laughs> เริ่มอวยเดี๋ยวหมุนตัวให้ดูนะคะ หมุนตัวน้องก็ยังมาราคาเต็มอยู่เนาะแต่ว่าชุดนี้ก็คือขายเรื่อยๆได้ไม่ได้มีวันหมดอายุ ราคาแบบ100 บาทแต่ว่าเดี๋ยวก่อนลืมบอกทุกคนเลยตอนนี้มีสมุดคูปองเข้ามานะคะก็คือ หมดอายุวันที่22 มีนาคม 2565 นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งหมดอายุวันที่22 มีนาคมก็ใครจะซื้ออะไรอย่าลืมใช้บัตรลดด้วยนะคะมี 10% 20% แล้วก็ 30% ก็ถ้าใครเป็น tamer เนาะถ้าใครจะซื้อชุดนี้ก็เนี่ยกดบัตรลดได้เลย อิจฉาทำไมแบบ tamer เข้ามีบัตรลดเฉย <laughs> แล้วก็อันนี้ชุดใหม่ของเมฮาวาคราวที่แล้วนะคะไม่เกี่ยวกัน อ่ะต่อไปแพ็กเกจชุดพรีเมียมนะคะช่างราคา 3,882 บาทมีกล่องอาวุธชุดพรีเมียมทั้งหมด5กล่องแล้วก็ ความสนใจของช่าง100อันนะคะ สินค้าโบนัสเป็นเฟลสแต็ก52ใบแล้วก็หินคอน500อันนะคะ เอาไป ย่อยเอาไปใส่กันยับยับนะคะแล้วแต่เลย โอเคต่อไปนะคะแพ็กเกจเลือกรับชุดพรางเด้อก็คือลดราคาเหลือ476บาทนะคะแล้วก็เลือกรับได้นะคะว่าจะเอาเป็นชุดพรางแอนหรือว่าชุดพรางทะเลทราย ตอนนี้ชุดพรางลดราคาแล้วทุกคนใครอยากจะสอยก็มาสอยได้แล้วก็ชุดเปิดตัวปี 2564 วอลลุ่ม 1นะคะก็เป็นปีที่แล้วเนาะราคา400บาทก็มีชุดอัศวินสีน้ำเงินของ Warrior นะคะ ชุดเซตคูอะไรเนี่ยชุดเทพแห่งขุนเขาของ Berserker ชุดเอเธอร์นะคะของวาคิลี่แล้วก็มีของวิชด้วยนะคะซึ่งชุดนี้แม่บ้านมีแล้วล่ะนะทุกคน <laughs> Striker คือชุด กลืนตะวันนะคะแล้วก็ชุดอ้อมกอดพยัคฆ์ของรันนะคะลดราคาเหลือ400บาทนะคะทุกคน จะเอาชุดไหนของอาชีพไหนก็จิ้มได้เลยนะคะ1ชุด โอเคต่อไป แพ็กเกจสนับสนุนการฝึกสัตว์นะคะราคา480 บาท ได้รับใบเปลี่ยนทักษะพาหนะนะคะ10 ใบไปเลยแล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาของอเวกมาอันไหนนะคะอีก20 อันเนาะซึ่งเซตอย่างเงี้ยอันเนี้ยถือว่าคุ้มนะคะเพราะว่าใบเปลี่ยนทักษะพาหนะเนี่ยใบละ60 10 ใบก็600ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่ราคา600เนาะเป็น480ก็ถือว่าโอเคเหมือนเราซื้อ ไม่ได้ซื้อราคาเต็มเนาะแล้วก็มีแถมของอเวกมาให้ด้วยเนี่ยโอเคอยู่ค่ะสามารถสอยได้แล้วถ้าใครอยากจะซื้อ ถือว่าคุ้มค่าอยู่จ้า ต่อไป ช่วงเวลาฝึกสัตว์แพ็กเกจสนับสนุนการฝึกสัตว์อันที่2นะคะอันนี้จะเป็นราคา 1,015 บาทนะคะมีใบเปลี่ยนทักษะพาหนะ10 ใบแล้วก็หินคอน500 อันนะคะ แต่แพ็กเกจเนี้ยอันเนี้ยแม่บ้าว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่าใบเปลี่ยนทักษะพาหนะเท่าเดิม10 ใบแต่ว่าแถมหินคอนมาแล้วเราเหมือนจ่ายอีก400 บาทไม่ใช่400ดิเหมือนจ่ายเพิ่มอีกตั้ง500เพื่อหินคอนอะ รู้สึกว่าเราไปฟาร์มหรือทำ life skill ในเกมซื้อหินคอนเราในเกมน่าจะ work กว่านะคะทุกคนฉะนั้นเซตนี้แม่บ้านมองว่าไม่คุ้มเนาะแต่เซตแรกอะคุ้มอยู่นะคะไอราคา480นะคะ โอเค ต่อไปค่ะแพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพควบแน่นนะคะราคา654 บาท ได้รับความสนใจของช่าง60 อันนะคะแล้วก็ สามารถเลือกได้ว่าจะเอาหินดำเวทมนต์ควบแน่นเกราะป้องกันหรืออาวุธนะคะถ้าเป็นอาวุธก็จะได้3อันถ้าเป็นเกราะป้องกันก็จะเป็น6อันนะคะ เอาไปตีบวกกันนะคะทุกคน ต่อไปแพ็กเกจเลือกรับสัตว์เลี้ยงรุ่นที่3แบบพรีเมียมทำไมต้องทำเสียงใหญ่ด้วย <laughs> ไม่รู้เห็นหน้าแพนด้าแล้วแบบเสียงมันไปเองราคา 1,000 บาทนะคะก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงรุ่นที่3นะคะแบบพรีเมียมก็จะมีแพนด้าแดงนกแก้วเพชรมาหมอดนะคะเฟอร์เรด นากทะเลแล้วก็เวสคอกี้นะคะหน้าตาก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะอันนี้คือรุ่นที่3เนาะก็ถือว่าอันนี้โอเคอยู่นะแล้วก็เลือกได้3ตัวด้วยกันนะคะถ้าใครแบบยังขี้เกียจถ้าใครขี้เกียจทำสัตว์เลี้ยงรุ่นที่3เองแล้วก็ชอบหน้าตาของน้องๆเหล่านี้หรือว่าชอบ skill อะไรของน้องก็สามารถทำได้เลยนะคะไม่ใช่ทำได้หรือไม่สามารถซื้อได้ ถือว่าคุ้มอยู่เพราะได้น้องๆ3ตัวเลยนะคะในราคา 1,000 ถ้าเอาไปทำเองก็นั่นแหละวัดไม่วัดดวงก็นะคะประมาณนั้นนะฮะ โอเคอันนี้เป็นแพ็กเกจเหล่าสหายจากมหาสมุทรนะคะราคา367 บาทจะได้รับนกตัวนี้เนาะนกโจโจ1ตัวแล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาหัวหน้าโจหรือว่าบาโฟเมตน้อยนะคะไปอีก1ตัวนะคะก็คือเหมือน เสียค่าสัตว์เลี้ยงไอ้2ตัวนี้ประมาณตัวละ150 บาทนะคะโดยประมาณ น่าจะ170สิเนาะประมาณนี้โอเคต่อไปนะคะแพ็กเกจขยายคลังเก็บของของหมู่บ้านเคปรัน20 ช่องราคา152 บาทแล้วก็มีของหมู่บ้านเทรนด้วยในราคา152 บาทนะคะ20 ช่องเอาไปเลยจุกๆแล้วก็พามาประดับดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิอันนี้เหมือนมาตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วปะ โอเค ช่องฮอตนะคะ เหมือนจะเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้ขออนุญาตข้ามไปเลยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าช่องฮอตมีอะไรบ้าง ขออนุญาตให้ย้อนกลับไปดูคลิปของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แม่บ้านก็ อันนี้เคยอ่านไปหมดแล้วอะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงมุมขวาบนละกัน โอเค ก็อีเวนต์ตอนนี้นะคะ มีอันนี้เนาะ ราคา 200,000 ราคา 202,204 บาทนะคะ ก็คือแพ็กเกจผลึกแห่งฤดูหนาวเป็นอัตราคูณไอเทมนะคะ1อันนะคะ นี่ก็เป็นในเกมนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับร้านค้าใหม่วันนี้ แล้วก็ช่องลดราคานะคะ ลดราคาอยู่ก็จะมีชุดของ Dark Knight Stella นะคะเหลือ600 บาทแบบพรีเมียม ชุดนินจาพยัคฆ์น้ำเงินเหลือ600 บาทแบบพรีเมียมนะคะ แล้วก็ใบเปลี่ยนทักษะพาหนะใบเปลี่ยนชื่อตระกูล เซตเรือประมงเซตพาหนะทั้งหมดยังลดราคาอยู่นะคะ แล้วก็น้ำหนักกับช่องกระเป๋าก็เหมือนจะลดอยู่นะใช่ไหม น้ำหนักตระกูลสูงสุดก็ลดนะคะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง น้ำหนักเหมือนมันได้ลดแล้วเนาะฮะหรือเปล่า นี่ไงมันเป็นแพ็กเกจแทนเนาะอย่างเงี้ยก็คือลองมาดูกันใครจะซื้อน้ำหนักกับช่องกระเป๋านะคะมันมีเป็นแบบแพ็กเกจอยู่อะทุกคนมาส่องกันได้นะคะ ในช่องเบสนะคะ อันนี้โอเค วันนี้ก็ใครเสียเงินกับอะไรกันไปบ้างจริงๆแม่บ้านเสียไปก่อนหน้านี้แล้วอะ <laughs> แต่ว่านั่นแหละสัปดาห์นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะยังไม่รู้ปิดตาชุด Tamer ก่อนเราไม่ได้เล่น Tamer นะ แต่ชุดมันสวยมากเลยนะใครเล่น Tamer ก็สนับหนุนนะคะถ้าเกิดถูกใจใช่เลยก็ซื้อเลยนะคะกับชื่อชุดเคียงบุผานะคะ โอเคก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะใครเสียเงินหรือไม่เสียเงินก็คอมเมนต์คุยกันได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย